คำแนะนำไม่ใช่คำเตือน ดูแล้วอย่าลืมกดไลค์ หรือกดซับ หรือกดรับสมัครนะคะ
ก็สวัสดีทุกท่านนะมาอยู่รายการ LostdevilRemoveTV นะฮะ วันนี้ก็จะมาสอนการแบบลดเส้นเสียงนะฮะ demo เดี๋ยว โดยโปรแกรมนี้ครับ CoolPro นะครับ CoolPro Edit Cool Edit Pro นะฮะ CoolPro 2นะครับ ไอที่เป็นตัว Z นี่ผมตั้งชื่อเองนะ อย่าไปสนใจนะ วันนี้เราจะมาสอนวิธีการลดเส้นเสียงกันนะ ตอนอื่นก็เปิดโปรแกรมอะไรก็ได้นะที่มันไว้ใช้อัดได้ครับ แต่ผมเปิดอันนี้อยู่ไง เนี่ยผมไม่รู้ว่ามันอัดตรงไหน เพราะผมเล่นว่าใครเป็นเท่าไหร่ไอตัวนี้ Camtasia ใช้อัดใช้อะไรเป็นนะครับ แต่ มันอัดในเวลาเดียวกันนะได้ไม่ได้ปะไม่ได้มั้งนะ ไงก็ลองมาใช้อันนี้ดูกัน วันนี้มาสอนวิธีการลบเสียงตัดเสียงรบกวนนะไอ้พวกเสียงซาซาทั้งหลายนะ ก็ไมค์ผมช็อตนะครับ ตอนนี้ ช็อตแบบอาจจะมีเสียงซาหน่อย แต่ให้ดูเส้นเสียงเป็นหลักว่ามันได้ผลจริงนะฮะ ถึงแม้อาจจะฟังแล้วมันมีเสียงซา แต่ว่า อาจให้ดูเส้นเสียงเอาว่ามันลดนะครับ เพราะตอนนี้ไมค์มันซาอยู่แล้วฮะ ซาหนักด้วย นะครับ ก็มาลอง Insert Text Audio ดีไหมลองมา test เสียงหน่อยมา เช้าฝัดฝัดฟาดเย็นฟาดฟาดฟาดฝัดถุย ต้องกดเล่นเลยไหม รองเท้าถุงเท้าช้อนอ๋อ เอ้ยมันอัดยังไงวะ อ๋อคนนี้ รองเท้าถุงเท้าช้อนส้อมน้ำเต้าหู้ปลาท่องโกะแล้วรปภที่อยู่ในป้อมครีมและกระแชมพูมันก็เข้ากันดี เห็นแล้วมาน้อยใจว่าทำไมคู่เราไม่มี อยากฉลองวาเลนไทน์สักทีแต่วันเดียวเนื้อคู่ยังไม่เจอสักปีผมผ้าเป็นสิบผืนมันก็ยังไม่หุ่นใจห้าฝนหน้าหน่ะก็ไม่รู้จะหันไปกอดใครมองทางซ้ายมองทางขวามองข้างหน้ามองข้างหลังมันไงมีคนมีความรักเราก็มีสองแขนเราก็มีสองขาแต่ทำไมตัวเองเหมือนไม่มีว่ามันทำให้ฉันสะเทือนใจเวลาที่ฉันจะเจอใครลืมตาตื่นมาในทุกๆวันฉันมีแต่คำว่าว่างเปล่าอยู่ในลารักจริงชมกินกาแฟด้วยกันในยามเช้าเธอไม่ต้องสวยและไม่ต้องรวยและไม่ต้องมวยไม่ต้องขาวจากคนที่จะไม่ทิ้งกันจากคนที่โทรมาแต่ว่าคิดถึงกันจากคนที่วันไทยจะบอกเลิกกันจากคนที่ฉันไม่รู้มีอยู่หรือเปล่าโอเคแค่นี้ อ่ะเราก็ได้เสียงของเรามาแล้วนะฮะ ก็เยินไปเลยเท่าไหร่วะ อัดไปแล้วมันจะไปอยู่ที่ไหนเนี่ย มีคนมีความรักเราก็มีสองแขนเราก็มีสองขาแต่ไม่ป้อมครีมและกระแชมพูมันก็เข้ากันดี เห็นแล้วมาน้อยใจว่าทำไมคู่เราไม่มีอยาก
เห็นสังเกตได้มันจะมีเสียงซานะครับ
แต่ครับ เพราะฉะนั้นเราต้อง ลดเสียงซาด้วย CoolPro2 ครับ ก็หาโหลดมาได้เป็น demo เลยก็ได้ฮะ ก็วันนี้ก็จะมาสอนการลดเส้นเสียงนะ ก็อาจจะไม่เข้าใจเท่าไหร่ อันนี้เป็นการ์ตูนนะครับอย่าคิดมากนะเห็นไตแต่องค์ชายจิตป่วนนะกับน้องเหมียวยิ้มยากนะ แล้วกูเอาไว้ไหนวะ document my document อ่ะอยู่นี่ เนี่ยกูหาเองกูยังลืมเลย โทนี่เวกัสมีป่ะ นี่ track 1 track 2อะ นี่วะ ไม่ใช่แล้วอันเนี้ย อันนี้ track 2รองเท้าถุงเท้าช้อนส้อมน้ำเต้าหู้ปลาท่องโกะและรปภที่อยู่ในป้อมครีมเนื้อกับแชมพูมันก็เข้ากันดี เห็นแล้วมาน้อยใจว่าทำไมคู่เราไม่มี อยากฉลองวาเลนไทน์สักทีแต่ว่าเดียวเนื้อคู่ยังไม่เจอสักปีผมผ้าเป็นสิบผืนมันก็ยังไม่สนใจ โอเค งั้นเราจะมาสอนวิธีลดเส้นเสียงนะ ก็ทำการ 3 นาทีใช้เอาลากตัวเสียงเข้ามาในโปรแกรมนะฮะ
รองเท้าถุงเท้า
ลากตัวเสียงเข้ามาในโปรแกรมเสร็จปุ๊บ ก็มันจะมีไอ้พวกเสียงซาก็อย่างนี้ ลองเห็นไหมครับไอ้เส้นๆนี้ก็คือเสียงซานะฮะ วันนี้เราจะมาสอนวิธีการลดเสียงซายังไงฮะแล้วง่ายๆครับ วิธี ก่อนแรกนะกด Ctrl A นะเพื่อการครอปทั้งหมดก๊อปทั้งหมดมา จากนั้นกดที่อะไรวะกูลืม Noisy ฮะมันจะมี กดนี่ครับ generate นะฮะแล้วกดที่ noisy นะฮะ พองไม่ใช่ไม่ใช่ลืมมันไปกดที่ effect นะครับ แล้วก็ noisy reduction นะ แล้วก็ hiss reduction นะฮะ ก็กดมันมาครับเสร็จปุ๊บ ก็แนะนำครับ อันนี้ก็เป็นแบบ อันนี้ถ้ากดโอเคปุ๊บเส้นเสียงมันจะลดลงครับ แต่ผมแนะนำมาปรับตัวนี้ให้เป็น16ฮะ กดลดดู เส้นเสียงมันจะลดไปแบบฮวบเลยอะ บึ้มบึ้มอ๋อลดปะวะเนี่ย รองเท้าถุงเท้า สังเกตว่าตอนแรกมันมีเสียงซาครับ ตอนนี้มันไม่มีเสียงซาแล้วสังเกตนะ ลอง ส่วนไอเสียงนี้คือเสียง รองเท้าถุงเท้าช้อนส้อมน้ำเต้าหู้ปลาท่องโกะและรปภที่อยู่ในป้อมครีมเนื้อกับแชมพูมันก็เข้ากันดี เห็นแล้วมาน้อยใจว่าทำไมคู่เราไม่มี อยากฉลองวาเลนไทน์สักทีแต่ว่าเดียวเนื้อคู่ยังไม่เจอสักปีผมผ้าเป็นสิบผืนมันก็ยังไม่สนใจห้าฝนหน้าหน่ะก็ไม่รู้จะหันไปกอดใครมองทางซ้ายมองทางขวามองข้างหน้ามองข้างหลังมันไงมีคนมีความรักเราก็มีสองแขนเราก็มีสองขาทำไมตัวเองเหมือนไม่มีว่ามันทำให้ฉันสะเทือนใจเวลาที่ฉันจะเจอใช่ไหมลืมตาตื่นมาในทุกๆวันฉันมีแต่คำว่าว่างเปล่าอยู่ในลารักทิ้งฉันกินกาแฟด้วยกันในยามเช้าเธอไม่ต้องสวยและไม่ต้องรวยและไม่ต้องมวยไม่ต้องขาวจากคนที่จะไม่ทิ้งกันจากคนที่โทรมาจะบอกทิ้งกันจากคนที่วาเลนไทน์จะบอกเลิกกันจากคนที่ฉันไม่รู้มีอยู่หรือเปล่าโอเคแค่นี้ สำหรับนี้ก็ได้แบบไม่มีเส้นเสียงมันก็เป็นทริคง่ายๆไม่มีอะไรยากครับส่วนวิธี render ก็กดไฟล์ครับแล้วก็ save as นะฮะ save as มันคือ save product ใช่ไหม ก็กดอะไรวะ render ตรงไหนเฮียกูลืมแล้วนะเนี่ย ก็ลองผิดลองถูกแล้วกัน นี่ครับเนี่ยแท็กออกมาเป็น wave ใช่ไหมครับ ก็ save ไปเลยนะเดสก์ท็อปมา กดตรง save as นะ แล้ว save มาเลยฮะก็ได้แล้วฮะแผ่นเสียง นี่ครับ วิธีกด save ง่ายๆ กด save as ไปเลยครับสำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อนนะ Attack on Titan มาพอดีเลย จบคลิปพอดี ก็สำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อนนะครับ ก็อาจจะได้เป็น trick ที่มันไม่ยากครับลดเส้นเสียงนะเผื่อเวลามีเปิดพัดลมแบบบูดแบบ300แรงม้าอะไรประมาณนี้นะ ก็เอาลดกันได้นะ6 นาทีแล้วพอแล้วไปแล้ว bye bye ช่วงนี้รีบทำคลิปเพราะว่า วิวมันมาตามที่พอใจแล้ว พอถึง40วิวปุ๊บอ๋อพอใจแล้วทำคลิปต่อมาเลยนะฮะ เพราะช่วงนี้แบบอยากใช้ intro ใหม่ไงไม่รู้จะเผยแพร่ intro ใหม่ยังไงก็ต้องรีบทำคลิปเลยนะสำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อนนะ สวัสดีครับ
何度も何度も今まで諦めようって思ったよ。夢見たこの道を。でもどんなにどんなに泣いても気づけば負けるもんかと立ち上がってる。雨時々晴れのち虹。